โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมาที่หมู่บ้านนี้นะครับ Kakariko Village เนี่ย ต้องตกใจกับราคาชุดเกราะในหมู่บ้านนี้แน่ๆ นะครับ เพราะว่า มันแพงจนแบบเราไม่สามารถซื้อได้จริงๆนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่ามันแพงยังไงนะเดี๋ยวผมพาไปดู ผมบอกได้เลยว่าแพงแบบแพงสุดแพงจริงยิ่งกว่าแบรนด์เนม นะ แพงแบบโอ้ยจะแพงอะไรกันขนาดนั้นเราเข้าไปดูกันนี่ร้านชุดเกราะนะครับ เมื่อเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับร้านชุดเกราะนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเป็นรูปเสื้อ พอมาถึงเนี่ยลองสำรวจราคาชุดเกราะดูครับ ซึ่งชุดเกราะนี้เนี่ยจำเป็นในการที่ เราเนี่ยต้องไปเก็บแมลงนะครับในการอัปเกรดชุดต่างๆของเราด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เรามีค่า stealth เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย ตรวจจับเจอยากนะครับ รวมไปถึงแมลงต่างๆ ด้วยเช่นกันเนี่ยเห็นไหมว่ามันราคาแบบ 5,000 5,000 5,000 ชิ้นละ 5,000 โอ้โห Radiant Tights เนี่ยก็ชิ้นละ 5,000 ดูสิ หมดร้านเนี่ย 30,000 โอ้โห แล้วคิดว่าเนี่ยคนนี้เนี่ย เขาบอกว่าขอให้ grandmother เนี่ย be okay ก็คือขอให้คุณยายเนี่ย ไม่เป็นไรด้วยแสดงว่ามันต้องมีปัญหาเกี่ยวกับร้านนี้แน่ๆเลย เราลองไปคุยเพื่อหาสาเหตุกันดีกว่า สวัสดีครับ เจ้าของร้านคุณคารีโมชิโมชิ โอ้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องดูแลคุณยายนะครับ เขากับน้องสาวนะฮะต้องดูแลคุณยายเพราะคุณยายป่วยนั่นเอง ทุกคนเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการเงินในการ ดูแลพยาบาลรักษาคุณยายด้วย โอ้โหเขาเลยต้องขึ้นราคาของในร้าน โอ้โหน่าสงสารจังเลย นะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณยายหายแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาราคาปกติ อ๋อ โอเค ขึ้นราคาของเพราะว่าคุณยายป่วยต้องหาเงินรักษา อุ้ยน่าสงสารจังเลย เดี๋ยวเราไปช่วยเขากันดีกว่า เมื่อเราออกมาจากร้านขายชุดเกราะแล้วนะครับ ให้เราเดินออกมานะครับ ทางขวามือนะฮะ ก็เจอกองไฟเดินผ่านเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปเลย พอเดินเข้ามาจะเจอสะพานครับ ให้เราเดินข้ามแล้วเราก็จะเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าหม้อทำอาหารนะครับ เราเข้าไปคุยกับเขากันเลย คนนี้เนี่ยชื่อลัสลี่นะครับ ก็คือน้องสาวของคนที่อยู่ที่ร้านขายเกราะเมื่อกี้นี่เองนะฮะ เขาบอกว่าเขากำลังจะตามหาเนี่ยยารักษาให้คุณยายนะครับ แล้วก็ คุณยายเนี่ยติดเชื้อมาจากกลูมนะครับ พวกแบบป่วยเพราะโดนกลูมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องการโจ๊กนะครับ ที่จะทำให้อาการเนี่ยมันทรงตัวนั่นเอง แต่ส่วนผสมเนี่ยที่จะช่วยในการรักษาอาการกรูมนั้นเนี่ย ยังไม่เจออะไรเลยที่มันมีผลต่ออาการกรูมนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยฉันต้องทำโจ๊กเพื่อให้คุณยายดีขึ้น แล้วต้องการวัตถุดิบเนี่ยที่ช่วยในการดูแลคุณยายด้วยนะครับ วัตถุดิบที่รักษาอาการป่วย ของกรูม เราก็จะได้ quest นี่มานะครับ Gloomborn Illness เราได้มาแล้วนะครับ ซึ่งสูตรอาหารเนี่ยเราต้องคิดเอานะครับว่า มัน จะใช้อะไรในการดูแลรักษา แต่ไม่ต้องกลัวครับ ผมมีตัวช่วยให้เพื่อนๆอยู่แล้ว เพราะว่าผมรู้ทุกอย่าง <laughs> โอเค ก่อนอื่นเลย ให้เราไปที่หมู่บ้านนี้ครับ นี่ตรงนี้ของแผนที่นะครับ Hateno Village หลังจากที่เรามาที่หมู่บ้าน Hateno แล้วนะครับ ให้เราไปที่ร้านขายของชำตรงนี้ เมื่อเรามาถึงร้านขายของชำนะครับ ก็เปิดประตูเข้าไปเลย แล้วก็มันจะมีอันนี้ครับ Fresh Milk นะครับ ขายอยู่ 3 ขวด แล้วก็อันนี้ครับ Hylian Rice ให้เพื่อนๆซื้อไปด้วยนะครับ Fresh Milk แล้ว Hylian Rice นะครับ ที่หมู่บ้าน Hateno นะครับ นี่ ซื้อมาเลย เหมาหมด สำหรับใครที่ไม่มีเงินเยอะนะครับ ก็ ไม่ต้องซื้อหมดก็ได้นะครับ ใช้แค่อันเดียวก็พอแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่เกาะลอยฟ้านะครับ สำหรับใครที่เก็บชุด Glide Armor แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้มาที่ โทไฮชายนะครับ เนี่ยเราจะเจอสมุนไพรที่มันลักษณะนี้นะครับ Sundelion นะครับ หรือว่า สมุนไพรที่เราต้องเก็บเพื่อทำ quest สร้างบ้านนั่นเองนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่เองสำหรับ Sundelion ก็มาเก็บซะนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี fairy ให้เราเก็บด้วยนะ เมื่อเราได้ของครบทั้ง 3 อย่างแล้วนะครับ นั่นก็คือ Hylian Rice นะครับ อันนี้ถือไว้ นม ถือไว้ แล้วก็ Sundelion อันนี้นะครับ ให้ถือไว้เลยนะครับ แล้วก็เดินมาที่หม้อปรุงอาหารแล้วกด cook ลิงก็จะทำการปรุงโจ๊ก นะครับผม เราก็จะได้ Sunny Veggie Porridge มานะครับ ก็คือโจ๊กแบบว่าโจ๊กแสงแดดนั่นแหละ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะมาคุยกับลัสลี่นะครับผม เราก็จะบอกว่าเรามีโจ๊กนะครับ ยื่นโจ๊กให้เขาไป นะ หลังจากที่คุณยายเนี่ยของลาสลี่เนี่ยได้กินโจ๊กไปเนี่ยเขาก็อาการดีขึ้นเนาะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครซื้อนะครับชุดเกราะเนี่ยราคาเต็ม 5,000 ไปนะฮะก็จะได้เงินส่วนเกินเนี่ยคืนจาก quest นี้ด้วยนะครับผม
อา
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการลดราคาในการซื้อเกราะ Stealth Set นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่เข้ามาที่หมู่บ้านนี้คงตกใจกับราคากันไม่มากก็น้อยแหละ ถ้าเกิดทำ quest นี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อชุดเกราะนี้ง่าย ๆ เลยนะครับ เพียงนะครับเซตละ 1,800 รูปีเท่านั้นจาก 15,000 ราคาลงมาเกิน 10 เท่าตัวนะ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม Zelda Tears of the Kingdom นะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้และคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscription ให้กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย